สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องอ้อมค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขายที่โชว์รูมฟอร์ดดอนเมืองค่ะ และวันนี้นะคะอ้อมจะมาแนะนำฟอร์ดรุ่น Ranger Sport ค่ะ ซึ่งราคาขายของคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 929,000 บาทค่ะ และตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual นะคะ เป็น 6 speed ค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ 2.0 ค่ะ แรงม้า 170 แรงม้านะคะ และมีแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันค่ะ และเรามาดูกันค่ะ ในราคานี้นะคะ เขาจะให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แน่นอน Next Gen Ranger นะคะ ออกแบบกระจังหน้าใหม่ค่ะ ที่เป็นกระจังหน้าทรงสปอร์ตนะคะ และมาพร้อมกับรูรังผึ้งขนาดใหญ่เพื่อการระบายอากาศได้ดีขึ้นค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED เลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟ Daylight หรือว่า Daytime นะคะ ที่ส่องสว่างตอนกลางวันค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟ LED มาให้ด้วยแล้วเช่นกันค่ะ ตอบโจทย์การใช้งานนะคะ แล้วก็จะเป็นไฟรูปตัว C แบบนี้นะคะสำหรับห่วงลากจูงนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีห่วงลากจูงมาให้นะคะ เป็นห่วงลากจูงด้านหน้าแบบนี้เลย สำหรับคันนี้นะคะจะได้ล้อแม็กขนาดขอบ 18 เลยนะคะ และซีรีส์ยางของเขาจะอยู่ที่ 255/65 R18 ค่ะ มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะคะ แล้วก็ไม่พอแค่นั้นค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ให้ซุ้มล้อมาด้วย อันนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด3นะคะ เป็นสีดำด้านก็จะตัดกันกับสีตัวรถค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของแก้มนะคะ ก็จะมีตัวหนังสือคำว่าเทอร์โบหรือว่า bi-turbo มาให้นะคะ ถ้าเป็นเครื่องเทอร์โบก็จะเป็นเกียร์ 10 speed นั่นเอง และถ้าลูกค้าอยากเพิ่มฟังก์ชันนะคะ ติดตั้ง snorkel ลูกค้าก็สามารถต่อจากตรงนี้ได้เลยค่ะ มีรูสำหรับติดตั้งให้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นบันไดข้างดีไซน์ใหม่ค่ะ แล้วก็บันไดข้างตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้ลูกค้านะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น โดยการทำแบบกันลื่นนะคะ อันนี้ลูกค้าก็จะปลอดภัยในการใช้งานค่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะสำหรับ บันไดข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นบันไดข้างที่เหยียบสำหรับขึ้นไปบนกระบะนะคะ อันนี้ใช้งานได้ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเหยียบล้อนะคะ ขึ้นตรงนี้แบบหล่อๆสวยๆได้เลยค่ะ โอเค แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ไฟหลังก็จะเป็นดีไซน์ใหม่มาให้แบบนี้เลยค่ะ สวยงามมาก สำหรับโลโก้นะคะ รุ่นนี้จะมีโลโก้คำว่าสปอร์ตมาให้ค่ะ แล้วก็กล้องถอยหลังนะคะ จะติดตั้งมาให้ที่ใต้โลโก้ฟอร์ดเลย ซึ่งจะเป็นขนาดใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝากระบะท้ายของคันนี้นะคะ จะมีระบบช่วยผ่อนแรงหรือเรียกว่า Easy Lift มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเส้นสลิงสีแดงมาให้แบบนี้สวยงามมากค่ะ เป็นสไตล์สปอร์ตนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีฝาครอบนะคะ ฝาครอบกระบะท้ายมาให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีไม้บรรทัดมาให้สามารถติดตั้งนะคะ ฟังก์ชันเสริมได้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการออฟโรดมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปดูด้านในค่ะ ค่ะสำหรับด้านในนะคะ ก็เริ่มต้นที่หน้าจอเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ขนาด 10 นิ้วด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นระบบซิงค์นะคะ ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้เลยค่ะ และตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์แมนนวล 6 สปีดด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมี wireless charge มาให้ค่ะ อันนี้คือดีมากๆนะคะ ลูกค้าลืมสายชาร์จไปได้เลยนะคะ อันนี้มี wireless charge มาให้เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็กระจกนะคะจะเป็นกระจกตัดแสงแบบอัตโนมัติค่ะ แล้วก็เบาะหนังนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะหนังที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ปั๊มคำว่าสปอร์ตมาให้นะคะ สวยงามมากเฉพาะรุ่นสปอร์ตค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ อันนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ที่สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ ขับ อันนี้มันจะแปรผันตามความเร็วนะคะ ที่ลูกค้าขับเคลื่อนนะคะ แล้วก็จะมีระบบนะคะ cruise control มาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็สำหรับแอร์นะคะ จะเป็นช่องแอร์แบบดีไซน์ใหม่สไตล์สปอร์ตนะคะ แล้วก็ที่เป็นแบบดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็ดีมากๆเลย นั่นก็คือที่เปิดประตูนะคะ ที่เปิดประตูจะเป็นแบบใหม่เลย เปิดง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ดูหรูขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับด้านหลังนะคะ ตัว Next Gen Ranger จะมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมค่ะ อันนี้ตอบโจทย์นะคะและเอาใจแฟนชาวไทยมากๆนะคะ ที่ต้องมีแอร์หลังแบบนี้มาให้นะคะ ดีมากๆนะคะ แล้วก็ระบบสตาร์ทนะคะสำหรับตัวสปอร์ตจะเป็น push start มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดเปิดได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ กุญแจของคันนี้จะเป็นกุญแจแบบ keyless ค่ะ ก็แค่ถือกุญแจมากดปลดล็อกตรงนี้ก็ขึ้นรถได้เลยนะคะ เป็นกุญแจ keyless ใช้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยมากๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบการรีวิวไว้แค่นี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ ที่บอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับการใช้งานมากๆนะคะ ก็สามารถมาสัมผัสรถตัวจริง แล้วก็ทดลองขับได้ที่โชว์รูมฟอร์ดดอนเมืองค่ะ หรือว่าโทรเข้ามาที่ฝ่ายขายก็ได้นะคะ มีที่ปรึกษาการขายบริการทุกวันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ